รักแฟนบีทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็กลับมาอีกแล้วสำหรับเซิร์ฟ สี่สองแปด นะ ซึ่งวันนี้ก็อาจจะไม่มีเสียงประกอบนะ มันเป็นเสียงอ่าเสียงเพลง เพราะว่าคลิปเมื่อวานมันเหมือนจะโดน เอ่อเกือบจะโดนลิขสิทธิ์เพราะมีเสียงเพลงประกอบ เพราะว่าอย่างปกติคลิปของเราเราจะใส่เป็น Sound Effect มันเลย ไม่มีปัญหา แต่ว่าอันนี้ก็คือมัน เนี่ยแหละอย่างที่เห็นก็คือมันจะมีเสียง เพราะฉะนั้นแล้วคลิปนี้ก็คือจะไม่ใส่เป็น Sound Effect แต่ถ้ามัน ไอ้ปุ่มกดอัดมันออกมายังไงวะ เดี๋ยวนะ ปุ่มกดอัด โอเค อ่า ถ้าคลิปนี้ผมตอนนี้ผมเปิดแค่เสียงเอฟเฟกต์ถ้ามันมีปัญหาอีกคลิปหน้าก็อาจจะไม่มีเสียงเอฟเฟกต์ด้วย อาจจะเป็นแค่เสียงพูดเพียวๆนะ โอเค วันนี้มาอยู่ในเนื้อเรื่อง อ่าเขาเรียกอะไรนะ เนื้อหาของการที่ว่าสายฟรีควรสุ่มไหมนะสำหรับปู่ยามาโมโตะเกนริวไซนะ เอาจริงๆส่วนตัวก็คือผมว่าตัวเนี้ยควรจะสุ่มสายฟรีอ่ะ อย่างน้อยเลยเอาสองดาวได้ แต่ถ้าใครเป็นแบบสายเติมหน่อย ก็อาจจะเอาสี่ดาวได้ เพราะว่าเอฟเฟกต์สี่ดาวของปู่แกก็ถามว่าดีไหม มันก็ดีระดับหนึ่ง แต่ว่าก็ไม่ได้แบบอวยขนาดนั้น นะเดี๋ยวเรามาดู จุดเด่นของปู่ก่อนเลยก็คือ ulti ulti เอ่อลดมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลด fury สามร้อย แต้มศัตรูแต่ละตัว แล้วก็มีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ stun แต่ละตัวเหมือนกัน ถ้าปลุกตื่นก็จะมีโอกาสสูงขึ้นไปอีก ส่วน passive สี่ดาว โอเค ลืมปิด อ่า ขออภัย เดี๋ยวนะ โอเค ห้ามรบกวน ไป ส่วน passive สี่ดาว passive หลักก็คือเมื่อ เมื่อถูกโจมตีจะ อ่า คนที่โจมตีจะติดสถานะเผาไหม้ แล้วก็ตัวละครสายทักษะจะเพิ่ม Hit Effect ห้าเปอร์เซ็นต์ มันเหมาะกับตัวละครอย่างเล่นกับทีมของมัตสึโมโตะ โทชิโร่ ยู อาร์ โทชิโร่ เอส เอส อาร์ ลูเคีย เอส เอส อาร์ เพราะพวกนั้นมันจะเป็นสายทักษะหมดเลย มันจะเพิ่ม Hit Effect ให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ไว้เล่นกับทีมไวจิโกะ แต่ว่าถ้าใครแบบ เอ่อ ไม่ได้อินกับไวจิโกะขนาดนั้น อย่างทีมของผมตอนเนี้ย ตอนแรกก็คือผมกะจะทำไวจิโกะประมาณ สี่ถึงห้า ดาว แต่ตอนเนี้ยผมมีทางด้านของเบียคุยะไว้แบกทีม ร่วมกับมัตสึโมโตะ ตัวอื่นๆไว้แบกทีมแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วไวจิโกะผมอาจจะข้ามสำหรับ ไอ ดี นี้นะ เอาอาจจะเอาแค่สองดาว หรือสี่ดาว ห้าดาวก็คงไม่ทำ อย่างมากก็คือสี่ดาว แล้วก็อาจจะเก็บไปเอาทางด้านของเนลม้า เพราะเนลม้าเนี่ยเอาจริงสายฟรีสายเติม สายเติมน้อยสายทุกอย่างอ่ะมันก็ควรจะมีอย่างต่ำอ่ะผมว่าห้าดาว สี่ถึงห้าดาวควรจะมี เพราะว่าเนลเนี่ยปลุกตื่นกับไม่ปลุกตื่นอ่ะต่างกันค่อนข้างมาก แล้วก็สี่ดาวกับห้าดาว สี่ดาวจะได้ถึงแค่ passive หลัก แต่ถ้าห้าดาวเราจะได้อัตรา damage เพิ่มขึ้นมาค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าใครคิดจะข้ามก็ให้ลองคิดใหม่แล้วกันนะ อันนี้เป็นความเห็นของผมนะ โอเคมาเดี๋ยวเรามาดู ปู่ยามะ แน่นอนว่ารอบนี้เราจะไม่โง่เหมือนรอบก่อนนะ ก็คือชุนซุยนะ ใครที่ยังไม่รู้นะคือชุนซุยรอบที่แล้วเรามีอยู่ ยี่สิบเก้า เศษนะ ซึ่งลืมไปว่าเซิร์ฟเนี่ยมันมาตอน เอ่อ มันหมดตอนวัน วันอาทิตย์เว้ย ผมไปอิงจาก อ่า เซิร์ฟหลัก เซิร์ฟหลักผมจะหมดตอนวันจันทร์ ผมไปอิงจากอันนั้นก็เลยแบบ เนี่ย อย่างที่เห็น ยี่สิบเก้า เศษ โคตร โคตร โคตรเหี้ยเลย <laughs> โอเคมาเดี๋ยวสุ่มเอาสักนิดหน่อยนะ ตอนนี้มีอยู่ ยี่สิบสี่ โทเค็น เดี๋ยวสุ่มไปให้ สัก ยี่สิบ โทเค็น แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปทำการไต่หอ หลักกัน ซึ่งตอนนี้หอหลักผมก็ค่อนข้างไป ไกลนิดนึง โอเค โทเซนมา สามสิบเอ็ด เศษ อันนี้จ่ายลดราคา ตอนนี้มีกิจกรรม เขาเรียกว่าอะไรนะ คืนหยก เออ คืนหยกของเซิร์ฟนี้มันเลย โอเคหน่อย มา เดี๋ยวจะเสียหยกหรือเปล่านี่ เดี๋ยวค่อยคิดอีกทีนึงนะ
冗談じゃないっすよ。
โอไมดะ
俺はにばん隊。俺様の名は眼中。
ไป สามสิบเศษ กันจูโอเค
自称西ルコン街の真紅の弾丸にして。
ไอ้กันจูเพิ่งเคยได้ฮะเจ๋ง อูริว ห้าสิบเอ็ด โอเค ไป ไปต่อ โทเค็นฟรีครับสุ่มไป
護廷じゅうさん隊
ชูเฮชูเฮน่าจะเคยมีแล้ว
きゅう番隊副隊長。
ปูยามะ
俺様の名は眼中。
กันจูอีกอะ ได้มาซ้ำยับยับ
自称西ルコン街の真紅の弾丸にして。
อ่าเทใส่ โอเค อันนี้จะสุ่มไว้ประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวค่อยมาสุ่มอีกทีหนึ่งวันหลังๆแล้วกัน รอสุ่มฟรีแล้วก็นั่นแหละ มันต้องสุ่มให้ครบ ห้าสิบ ครั้งอ่ะ มันถึงจะได้ เพราะฉะนั้นเราก็ รอไปก่อนแล้วกันนะ มา โอเค ได้ตัวละครใหม่อย่างกันจูมาได้สองตัวด้วย ตอนนี้งินมีอยู่ครบเศษอย่างเนี้ย
話す。神しみの槍、
งินยังไม่ครบนะ
武闘連人。
แล้วตอนนี้ เบียคุยะเรา สองดาวแดง อีกนิดนึง จะเป็นสามดาวแดงละ ก็เกือบจะสุดเท่าที่มันทำได้แล้ว แล้วก็โซต่อสู้อันนี้จะใส่เป็นของอิชิดะ แล้วก็ส่วนมัตสึโมโตะจะใส่เป็นของอิจิโกะเป็นขั้นม่วง เดี๋ยวต้องอัพเป็น อัพให้ตรงสายก่อน อันนี้คือแนะนำมานะ นี่คือผมได้มาได้ความรู้มาจากคอมเมนต์ใน YouTube แหละ ก็คือก่อนที่เราจะทำขึ้นเป็นโซสีทอง เราต้องรีให้มันตรงสายก่อน เวลารีตรงสายของสีม่วงจะใช้แค่สองอัน สองอัน แต่ถ้าเรารีตรงสายของสีทอง ไม่ว่าจะเป็นโซ โซช่องที่สองหรือช่องที่สามก็แล้วแต่ โซสีทองต้องใช้หินม่วงสี่เม็ดในการรี เพราะฉะนั้นแล้วอันนี้ก็เหมือนกัน เพราะผมเคยลองแล้วระหว่างรีตอนเป็นสีม่วงกับรีตอนเป็นสีทอง มันใช้แบบนั้นจริงๆ เพราะฉะนั้นเราแนะนำก็คือรีตอนสีม่วงก่อน ตามนั้นนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูของประกอบการเล็กน้อยแล้วก็เดี๋ยว ป่ะ เดี๋ยวไปทำการลงหอหลัก ไอตัวนี้น่าจะบั๊กนะมองไม่เห็นตัว โอเค ตอนนี้อยู่ที่ สองร้อยสามสิบเอ็ด ชั้นยากๆอย่าง สองสามศูนย์ ที่โดนเปิดก่อน หรือ สองสองศูนย์ สองหนึ่งศูนย์ ไอ้พวกเนี้ยผ่านมาเรียบร้อยแล้ว แต่ว่ามันดูไม่ได้ มันจะมีแค่สามคนแรกที่ผ่านที่สามารถดูได้ อันนี้ก็คือแบบค่อนข้างแย่หน่อย เพราะว่าเราไม่มีให้ดูนะ โอเค มา เดี๋ยวเรามาลอง test หอหลักกันว่าจะไปได้ไกลขนาดไหน ตอนเนี้ยโทเซนผมอยู่ที่สามดาวอยู่นะ ถ้าสี่ดาวมันจะดีกว่านี้ ก็อย่างว่าเนาะ ค่อยๆเก็บไปแล้วกันนะ ไป หมุนติ้วๆ เน็ต ที่นี่ก็จะอย่างเงี้ย ก็จะกากๆหน่อยนะ เน็ตหลุดขออภัยด้วย มา ไปกันต่อ โอเค รูปมาแล้วลูเคีย ตอนแรกรูปบั๊ก มา ไปไป หมุนหมุนหมุน โอเค มา เออเออเออกด auto เฉยเลย เนี่ย ปกติแล้วผมจะกด auto ตีบอสกิลนะ มาเลยนี่แหละ เออเออหน่อย เอ่อ อันนี้กดไม่ได้ มันกดตัวไม่ได้อะ โอเรนมารุ โอเคได้ละ
鈴虫
มา
錦。
ซึมุชิ เป็นฮิโค ตีเข้าไป ถ้าสี่ดาวอ่ะ โทเซนจะดีกว่านี้นะ เพราะแถวหลังเราจะได้ damage เพิ่มขึ้นด้วย
話せ。
มา ตัวหลักตัวเด่นมาละ เบคุยะ ปาบ โซคิสี่ดาว สี่แสนกว่า โอ้ ตายตัวหนึ่งถือโอเคอยู่ แล้วก็ เอ่อ ทางด้านของเคมปจิได้ ulti
ビビってんじゃねえよ。
เคมปจิในหอคอยถ้าเราอัพ โซช่องบนสุดอ่ะ เอ่อ จะเรียกโซหรืออะไรคุณสมบัติอันบนสุดของมันอ่ะ เออ ถ้าศัตรูตายหนึ่งตัวในหอคอยมันจะได้ ulti ส่วนลูเคียนี่น่าจะสองตัวมั้ง ตัวอื่นปกติที่เป็นสายเสือ ต้อง น่าจะต้องตายประมาณสองตัวถึงจะได้ ulti แต่ถ้าเคมปจิมันแค่ตัวเดียว
波動のご
เคมปจิมันจะมีแต่ละตัวมันจะมีแบบเหมือนเอฟเฟกต์ที่แบบเป็นเหมือน rare ๆหน่อย อย่าง อย่าง อย่างหอมังกรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นตัวปกติอย่างเบคุยะ อัพสุด อัพโซช่องบนสุด มันน่าจะได้ฟูรี่เริ่มต้นประมาณสี่ถึงห้าร้อยเท่าไหร่สักอย่างเลย แต่ถ้าเป็นไอเซนกับผมจำไม่ได้ว่าปู่ยามะด้วยหรือเปล่านะ ไอพวกเนี้ย ฟูรี่เริ่มต้นถ้าอัพสุดอ่ะก็คือหนึ่งพัน ก็คือแบบเป็นพวกที่แบบว่าเหมือนมี buff พิเศษอ่ะ
話す。
เออ มันจะแบบแปลกๆกว่าตัวอื่นหน่อยอ่ะ แต่ว่าตัว ตัวใหม่ๆที่มาเนี่ยผมก็ไม่เคยเห็นนะว่ามันจะมีเอฟเฟกต์แบบนี้ แต่ตัวเก่าๆอ่ะพอมีอยู่นะ ไป ไปด่านต่อ เป็นเทคนิคการฟาร์มหยกนะ เพราะตอนนี้เรามีหยกแบบ เจ็ดแปดพันอ่ะ เป็นสายฟรีที่แบบรู้สึกชิลตอนเนี้ย
鈴虫錦。
คือแบบผมก็ใช้หยกปกตินะทุกวันนะ arena ตีวันละสิบครั้ง ใช้หยกประมาณวันละแปดร้อยกว่าเลย แต่ว่าเราก็มี
話す。
มีหยกพอเก็บอะตอนนี้มีอยู่เจ็ดพันอะ คือแบบ ก็ดีอะไต่หอคอยเนี่ยชิลมากนะหกแสนโคตรแรง คิดไม่ผิดเลยที่ปั้นเบียร์คุยะ ตีไป ตีเข้าไป คิดไม่ผิดจริงๆครับ ภาพ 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 แหม โคตรแรง
今すぐ治療します。
บางคนบอกว่าเบียคุยะพี่นี่ตีแรงกว่าตัวของผมอีก ทั้งที่กรอบผมเยอะกว่า <laughs> ก็อย่างว่าเนาะตัวอีเวนต์ เอาจริงๆผมว่าตัวอีเวนต์อ่ะมันตีกว่า มันตีแรงกว่าตัวปกติ แต่ว่าค่าตัวมันก็จะค่อนข้างแพงกว่าด้วย ต้องพอเข้าใจเนาะ ถ้าจ่ายค่าตัวเท่ากัน แต่ว่ากากกว่านี่ก็ มันก็จะไม่ค่อยน่าปั้นเท่าไหร่เนาะ โอเค แล้วก็วันเนี้ยมันมี อ่า ไปเดี๋ยวค่อยไปพูดทีหลังแล้วกันนะนั้น
どうだ、すごかろう。
ไป เคลียร์หอให้ได้ก่อน ไม่แน่ใจนะว่าจะตันที่ชั้นไหน ปั๊บ ปั๊บ ตีเข้าไป ตีเข้าไป ฟาดเข้าไป อ่า อันนี้ไหนก็ได้ ตีตีไป ฟาดเข้าไป โอเค
話
สวย อืมอืม สอง สาม สาม มา ไปกันต่อ ไปกันต่อ ฟาด ฟาดมัน ปั๊บ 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 เซเฮลเรมารุ ตูมเข้าไป
鈴虫錦。
เบนิฮิโค มาถ้าโทเซน เอาจริงๆตอนเนี้ยตัว เอส เอส อาร์ ที่อยากปลุกตื่นนะ มัตสึโมโตะโทเซน
話す。
สองตัว และอีกอันหนึ่งที่อยากจะเก็บไว้ก็คือของป้าเลสึ แต่ว่าป้าเลสึต้องทำรูนแดงก่อนมันถึงจะเก่ง เดี๋ยวก็อีก อีกไม่นานนี่หรอกเดี๋ยวเราจะทำการสุ่มของ ไอ ดี หลักนะ สุ่มรูนต่อ ตอนนี้แต้มก็เกือบครบแล้ว มีประมาณ หมื่นสองพัน กว่าๆ ก็รวมกับ อ่า รางวัลระหว่างทาง แล้วก็รวมกับย่อยด้วย ก็น่าจะครบ หมื่นสาม หมื่นสามพันห้าร้อย พอดี เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำการสุ่มกัน ตอนนี้ป้าเลสึขาดรูนแดงอยู่ สอง เม็ด ถ้าได้ครบภายในครั้งนี้ หอคอยเราก็จะสูงขึ้นไปอีก น่าจะตัน เจ็ดห้าศูนย์ ได้ แต่ว่าเห็นข่าวว่ามันจะอัพเป็น แปดห้าศูนย์ เห็นว่าจะอัพเป็น แปดห้าศูนย์ ละ แล้วก็หอรองจาก สามสอง
どうだ、すごかろう。
สามสอง หรือ สามห้า ไม่รู้กลายเป็น สี่สอง นะ ตัน แล้วก็จะมีโซอีเวนต์ อ่า โซอีเวนต์ในที่สุ่มครบ สองร้อยยี่สิบ ครั้งของแต่ละอีเวนต์มาให้แลกในร้านค้า เหรียญลุงอุราฮาระ แต่ว่าอันไหนที่เรามีแล้วไม่สามารถแลกได้
話す。
มีแล้วก็คือมีแค่อันเดียว แต่ว่าเราสามารถแลกอันอื่นได้ เดี๋ยวต้องรอตอนอัดคลิปหลักแล้วกันนะ โอเค อันนี้ก็ไต่หอกันไปก่อน คลิปหลักเดี๋ยวรอนิดนึงนะ อย่างที่บอกไปว่าตอนนี้มาต่างจังหวัด ครับ ตีเข้าไป โอ้ใบ
鈴虫錦。
เอ่อ มันจะใบตันสอง แทงเข้าไป
うなれ、
แล้วก็
ハイスト。
ให้นิโกะเข้าไป อาบเขาให้
話せ。
แล้วก็ จำชื่อไม่ได้วิธีทำลายชื่ออะไรสักอย่างเลยแหละ ยิงเข้าไป โอเค ตายหนึ่ง ที่จริงเบียร์คุยะถ้าอัดสูงกว่านี้หน่อยหนึ่งก็น่าจะเก่งกว่านี้นะ โอเค ตายสองลูเคียได้
どうだ、すごかろう。
ไหล อย่างนี้ต้องเรียกว่าไหล มาตัวบิ๊กเบรฟเข้าไป แล้วก็ฟาดเข้าไป ตายไหม โอเค แล้วป้าที่สื่อโดนทั้งตัน โดนทั้งใบ ยิงเข้าไป นี่เราพลาดอีก โอเค เทิร์นฟรีครับ เทิร์นฟรีครับ มา อ่ะ แปดหมื่น แปดหมื่น แสนหนึ่ง สองหมื่น เกือบสามแสนได้นะ อ่า ไม่ถึงดิ สอง มันสองแสนกว่า โอเค ถือว่าแรงอยู่นะ เปียคุยะ ทั้งที่ไม่ได้ปลุกตื่น แล้วก็แบบของก็ไม่ได้เยอะอะไรมากนะ โซคิแค่สี่ดาวอยู่ แล้วก็ไม่ตรงสายด้วย ถือเป็นตัวละครที่ผมว่าคิดถูกแล้วอะที่มาสุ่ม ที่มาสุ่มใช้นะ ดีแล้วที่เราแบบไม่ ไม่ผ่านมันไปตอนนั้นอะ ถ้าผ่านไปผมว่าผมก็น่าจะอ่อนกว่านี้เยอะเลยนะ ถึงจะมีหยกเยอะ แต่ว่าอาจจะพลังกับหอคอยทีมอะไรพวกนี้อาจจะตามไม่ทันชาวบ้านชาวช่องเขา คิดถูกแล้ว แล้วก็ไอตอนกิจกรรมเบียคุยะหายไปแรกๆก็มีคนมาถามนะว่าพี่ทำไมผมไม่เห็นมีกิจกรรมเบียคุยะมาเลย
どうだ、すごかろう。
ต้อง ต้องเข้าใจนะว่ากิจกรรมแบบเนี้ยมันมาพร้อมกันทุกเซิร์ฟ ถ้าหายไปก็คือจบเลย มันจะมีแค่กิจกรรมงินชายหาด อ่า กิจกรรมซัมเมอร์ของปีก่อนที่มันยังอยู่ตลอด แต่ถ้าผ่านไปแล้ว อนาคตผมว่ามันน่าจะเอากิจกรรมอื่นเข้ามาแทน และซึ่งพฤษภาหน้า อ่า พฤษภาหน้า เดือนหน้า
そうか。
โอเค เดือนหน้า
ならば仕方あるまい。
ก็จะมีตัวที่แบบมันเป็นตัว collab กัน ชื่อ ชื่ออะไรสักอย่างไม่รู้จำไม่ได้นะ รู้แต่ว่าผมไม่ได้อินกับตัวพวกนั้น เพราะผมไม่ได้รู้จัก <laughs> เอาจริงผมไม่ได้รู้จักไอ้พวกตัวละครพวกนั้น ซึ่งก็นั่นแหละ แต่ว่าเห็นเขาว่ามันก็เก่งนะ เพราะฉะนั้นแล้วก็สุ่ม ยังไงก็สุ่มอยู่แล้ว <laughs> สายสะสมอ่ะ เออ โอเค อันนี้ได้อีกห้าร้อยหยกเห็นไหม หยกแบบชิวๆอ่ะ ฟาร์มสบายมาก สามสองหก โอเค ป่ะ เอาจริงอยู่เนี่ยไม่ค่อยได้ทำอะไร ว่าง ว่างมากๆ <laughs> แต่ว่าไม่ค่อยมีเวลาอะไร เข้าใจไหม คือแบบดูซีรีส์ ดูหนัง ไปนู่นมานี่ ไป เล่นมารุ แล้วก็แทง แทงเข้าไป แล้วโกะ ปาบมาให้ โอเค ใบหนึ่ง เอ่อกระหนหนึ่ง แล้วก็ยิงเข้าไป ตัวไหนที่ติดเคียร์แทบจะตายนะ เมคุยะตีติดคีตัวไหนแทบจะตาย ปาบก็ให้ ไม่ตาย ปาบ ตีเข้าไป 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 อ่าไป
ケツが鉄
เอสกะเพนโชมา อีกที
波動のごじゅうはち。
น่าจะเก็บได้อยู่นะเบียคุยะ ปั๊บ ปั๊บ เอาลูเคียก่อนดีกว่า ไหนๆก็ได้อันตีละอ่ะ
どうだ、すごかろう。
ไป จบ เดี๋ยวรออีเวนต์หน้ามาก่อนนะ เราค่อยปลุกอาวุธของเบียร์ เออ ยิงเข้าไป โอเค สี่แสน สามตัว สี่แสน ตีคีสามตัวเลย เจ๋ง โอเค วันนี้เอาเป็นประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะ ถ้าดูจากสภาพแล้วถ้าตีจนถึง สองสี่ศูนย์ มันน่าจะเปลืองเวลา <laughs> น่าจะใช้เวลาค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวอาจจะตี สองสามเจ็ด เดี๋ยวผมจะตีนอกรอบไปก่อน แล้วก็ไปคลิปหน้า ถ้าเป็นของ สี่สองแปด อาจจะเป็นตีตั้งแต่ สองสี่ศูนย์ แล้วกันนะ โอเค วันนี้ไม่น่าจะมีอะไร เอ้ย อันนี้รับของรางวัล แป๊บ แล้วก็เซิร์ฟเนี่ยหลายๆคนก็ <laughs> เลิกไปก็ค่อนข้างมีเยอะเหมือนกันนะ แล้วก็ตอนนี้อันดับท็อปๆเขาก็แบบว่าพลังกันไปค่อนข้างมหาศาลมากอะ คือแบบร้อยพันหมื่นล้านหนึ่งล้านสองเกือบล้านสามล้านหนึ่งของผมอยู่สี่สิบเอ็ดอะพลังห้าแสนกว่าๆก็นั่นแหละ ตอนนี้กิวน่าจะเป็นอันดับสอง อืม ตอนนี้กิวอยู่อันดับสองนะ ก็อันดับหนึ่งคนก็ค่อนข้างเข้าไปเยอะมากๆ เพราะว่า top เซิร์ฟอะเนี่ย มีแต่เนี่ย ทีคิง ทีคิงโฟเนี่ย ทีคิงทั้งนั้นเลย คือแบบนะ แล้วแบบอีกอย่างคือเซิร์ฟเนี่ย คนก็ค่อนข้างเลิกไปเยอะพอตัวเหมือนกัน โอเค วันนี้เอาเป็นประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับ ไอ ดี เซิร์ฟ สี่สองแปด ก็ถ้าใครดูมาถึงตอนนี้ก็ฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ผมสามารถกดกระดิ่งเพื่อให้ไม่พลาดคลิปถัดไปได้ ส่วนใครว่างสามารถดูคลิปเก่าๆได้ เดี๋ยวผมจะแปะคลิปทางซ้าย playlist ไว้ทางขวาแล้วกันนะครับผม ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมถึงตอนนี้ครับ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับผม